วิดีโอการตั้งค่า คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับช่างแฟลชมือถือนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับมีแต่ชื่อไฟล์นะครับไม่มีนามสกุล เราจะไม่รู้เลยว่า ไฟล์นี้นามสกุลอะไรนะครับ เวลา <coughs> พวก คนที่เทพๆเขาคุยกัน เราก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เพราะว่า เราเห็นแค่ชื่อนะครับ เราไม่รู้จักนามสกุล เพราะว่าถ้าเรารู้จักนามสกุลไฟล์แล้วเนี่ย เราจะแยกแยะออกได้ว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์แบบไหนนะครับ เอาไว้ทำอะไร นะครับ ส่วนมากมือใหม่จะไม่ค่อยตั้งค่าตรงนี้กันนะครับ ก็เริ่มจากนะครับเปิดโฟลเดอร์มาขึ้นมาสักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดก็คือ organize นะครับ แล้วก็มาที่ folder and search option นะครับ มาที่ view นะครับ มาที่ show นะครับ ตรงนี้นะครับ ติ๊กออกนะครับ กด apply ไปนะครับ กดโอเค จะเห็นได้ว่านะครับ นามสกุลของไฟล์จะถูกโชว์ออกมาแล้ว อันนี้คือ .img นะครับ .txt นะครับ ก็คือเป็นไฟล์เอกสารธรรมดานะครับ เปิดด้วย Notepad WordPad นะครับ .bin นะครับ มาที่ update.zip นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์อัพผ่านเมมผ่าน Recovery นะครับ ซึ่งในไฟล์อัพผ่านเมมผ่าน Recovery ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะมีโฟลเดอร์ meta inf อยู่ด้วยนะครับสำหรับ ไฟล์ที่ใช้อัพผ่านเมมผ่าน Recovery นะครับ .tar นะครับ .tar แฟลชผ่าน Odin นะครับ เป็นไฟล์ของ Samsung .apk นะครับ .apk เป็นไฟล์แอปพลิเคชันนะครับ ติดตั้งบนมือถือ Android นะครับอันนี้ก็เป็น .tar เหมือนกัน .tar ก็แฟลชผ่าน Odin นะครับ เป็นไฟล์ของ Samsung นะครับถ้าเป็น tar ของช่างซ่อมมือถือนะครับ อันนี้เป็น .zip อีกแบบหนึ่งนะครับ .exe ก็คือเป็นโปรแกรมสำหรับ Windows นะครับ เปิด .zip ตรงนี้ดูนะครับว่าเป็นไฟล์อัพผ่านเมมไหม ก็จะเห็นว่าไม่ใช่นะครับ เป็นแค่ไฟล์ ที่เขารวมมานะครับ แล้วก็บีบเป็น .zip มานะครับ ซึ่งก็คล้ายๆ .winrar นั่นเองนะครับ .rar นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์มัดรวมไฟล์มานะครับ ก็จบนะครับการ ตั้งค่า Windows นะครับ ตั้งค่าคอมสำหรับช่างซ่อมมือถือมือใหม่นะครับ